เอ
ไทย้
ยสวัสดีไม่ได้หาวกำลังจะพูดสวัสดีครับ
ไม่ต้องหาว แล้วมาเล่นตลกได้ไงพี่
เอ้ยสวัสดีครั
น้าเอมาจะเอมา
บ
แล้วชื่อตูมตามเชิญยิ้มตูมตามนี่ใครเป็นคนตั้ง
พ่อเด้อ ชีวิตตอนนี้ใช่ไหมฮะ
สบายดีไหม
คำว่าหนีไปบวชมันไม่ได้หนีฮะคือไม่สบายใจแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ก็พี่ไม่บอกใครเลยอะก็แสดงว่าพี่หนีสิ
ไม่หนีฮะบอกเป็นบางคน
ไปบวชทำไมอะพี่
มันไม่มีเลย แล้วเรามานั่งเกาะแกะอะไรอยู่กับเขาเหรอแล้วก็ลูกก็ต้องกระจายกันหมดเลย เครียด มีอยู่วันเครียดเครียดมาก
คือกินยาเพื่อจะฆ่าตัวตาย
ใช่
คำเตือน ภาพและเสียงในวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งจะนำไปสู่การลอกเลียนแบบที่ก่อให้เกิดความรุนแรงได้ เด็กๆที่รับชมอยู่ควรมีผู้ปกครองคอยบอกและสั่งสอนนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพียวเพียวเรียวๆกับเหลือเฟือ Channel ครับผม คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาแล้วครับมาหาพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มนะครับคงจะจำกันได้นะครับสมาชิกวงเป็ดเชิญยิ้ม ก็คือคณะตลกคณะของพี่เป็ดเชิญยิ้มเมื่อสมัยก่อนก็จะมีพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มผมจะติดเรียกแกว่าพี่ต้อยแกชื่อตูมตามเชิญยิ้มนะครับในยุคนั้นก็จะมี พี่ตูมตามเชิญยิ้มนะครับคณะเป็ดนะครับก็จะมีพี่หนูของเตยหรือว่าพี่หนูเชิญยิ้มพี่ขมิ้นเชิญยิ้มพี่จ๊ะเอ๋เชิญยิ้มพี่บัวทองเชิญยิ้มนะครับซึ่งเป็นสมาชิกวง เป็ดเชิญยิ้มนะครับวันนี้มาให้หายคิดถึงครับคุณผู้ชมครับสำหรับยุคคาเฟ่ใครคงจะจำกันได้แล้วก็อีกอย่างพี่ตูมตามเชิญยิ้มนี่ก็เล่นละครเล่นหนังมาหลายเรื่อง ผมคิดว่าทุกท่านคงจะจำกันได้อยู่แล้ว สไตล์การเล่นตลกของแกก็จะเป็นคนที่พูดยืดยืดยันยันเฮ้ยไอ้จำกูได้ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะแต่วันนี้ก็คือนัดกับแกไว้ที่นี่นะครับถนนกรุงเทพนนท์นี่คือซอยกรุงเทพนนท์56นะครับหรือว่าซอยวัดทอง เมื่อก่อนผมเคยมาใช้ชีวิตเคยมาอยู่กับคณะตูมตามเชิญยิ้มอยู่พักหนึ่ง วันนี้มาหาพี่แกซึ่งบ้านหลังนี้ที่ผมเคยมาอยู่นั้นผ่านไปประมาณเกือบ30 ปี 30 ปีนะฮะ30 กว่าปีแล้วแหละที่ผมไม่ได้เข้ามาซอยนี้เลยและพี่ตูมตามเชิญยิ้มยังอยู่ที่บ้านหลังนี้หลังเดิมนะครับแล้วแกนัดผมมาเจอที่นี่นะครับวันนี้แล้วมาพูดคุยกันว่าชีวิตปัจจุบันของพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มนั้นเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาหายคิดถึงครับผมเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มตอนนี้ผมก็จะถึงบ้านแกแล้วบ้านแกอยู่หลังทางโน้นไป นี่บ้านหลังนี้ครับนี่ไง อ่ะลุง
เอ้า
นี่เจอแล้วครับพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้อะไรพี่ก้มๆเงยๆอะไรอย่าทำอะไรเนี่ย
อ๋อกำลังขัดเลขอยู่ไงงวดที่แล้วออก
กำลังขัดเลขอยู่
ขัดเลขอยู่
คุณผู้ชมครับวันนี้มาหายคิดถึงแล้วนะครับมาเจอกับพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มนะครับวันนี้ต้อนรับสู่ช่องเหลือเฟือ Channel กับพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เหนื่อยเหลือเกิน
เหนื่อยเรื่องอะไรพี่
ก้มดูเลขไงงวดที่แล้วอ่ะ
ทำไมมาทำอะไรก้มๆเงยๆ
ไม่ได้การพนันฮะคราวที่แล้ว85ฮะไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
อ๋อกำลังนั่งขันเลข
นั่งขัดอยู่ว่าอะไรจะทำยังไงอะไรยังไง
นั่งขันเลข
แล้วไปไงมาไงเนี่ย
ก็ตั้งใจมาหาพี่ตั้งใจมาหาพี่มีแฟนคลับ คอมเมนต์เข้าไปในช่องผมเยอะมากบอกว่าพี่เหลือมาหาพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มหน่อย
ครับ ครับ
วันนี้มาหาแล้ว
เพิ่งศึกมา
มา ไปบวชมาใช่ไหม
บวชมาก็เดือนกันยาตุลา
อ๋อ ที่แรกว่าจะไปหาแบบตอนที่กำลังบวชอยู่ก็เลยแบบมันไม่เหมาะดีกว่ามั้งเดี๋ยวมันจะไปตลกปกฮาอยู่ในผ้าเหลืองใช่ไหม
ใช่ ไม่ไรถอดผ้าเหลืองได้
<laughs> เอาพี่ลองเอาพูดเมื่อก่อนที่พี่พูดกับคณะเป็ดเชิญยิ้มเอาลองสวัสดีทักทาย้
เอ ยสวัสดี
ไม่ต้องหาว
ไม่ได้หาวกำลังจะพูดสวัสดีครับท่านผู้ชมช่องนี้นะครับอย่าเปลี่ยนช่องไปเด็ดขาด
โอ้ยคนดูเขาจะหลับ <laughs> พอ เอาพี่เดี๋ยวขอนั่งพูดคุยกับพี่หน่อย
ได้
ปัจจุบันนี้ก็คือโอเคพี่สุขภาพแข็งแรงดี
แข็งแรง
แข็งแรงดี
67นะ
67แล้วปีนี้พี่67แล้วเหรอ
ข้ามปีใหม่นี่ก็เป็น68
67แล้ว
ย่าง68แล้วครับ
หลายคนจำได้แน่นอนครับผมบอกคุณผู้ชมว่าตั้งแต่สมัยก่อนยุคสมัยที่ตลกรุ่งเรืองนะพี่เนาะยุคเมื่อก่อนโอ้โหใช้เงินไม่ทัน ใช่ไหม
ไม่ ครับตอนนี้ก็เลยไม่มีเลยไง
ไม่มีอะไร
<laughs> ไม่มีใช้ไม่ทันไปหมด
ใช้ไม่ทันมันไปหมดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปนั่งพูดคุยกับพี่ต้อยดีกว่า
ในบ้านครับผม
ไปเดี๋ยวไปนั่งพูดคุยกันในบ้านพี่
ครับผมตามมา
โอเคป่า นั่งคุยกันกับพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มครับผม พี่ คือตอนนี้ก็คือไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ไม่มี
ไม่มีออกกำลังกายนี่ใส่เสื้อบอลด้วย
เตะบอลทุกวันเสาร์อังคาร
ผมเนี่ยเคยอยู่คณะตูมตามเชิญยิ้มมานะ คุณผู้ชมหลายคนอาจบางคนอาจจะไม่รู้ตอนนั้นพี่แยกออกจากพี่เป็ดเชิญยิ้มมา
ไม่รู้ ใช่
ชุดแรกๆเลยคณะพี่มีใครตอนที่แยกออกจากพี่เป็ดเชิญยิ้มมา
โอ้โห
ก่อนที่จะมีผมนี่ชุดแรกไหม
มันมีหลายรุ่น ชุดที่สองมั้งครับ
ตอนที่ผมอยู่กับพี่คือชุดที่สองใช่ไหม
ชุดที่สองชุดที่สอง
ก็เมื่อก่อนเป็นยุคเขาเรียกว่ายุคสมัยที่ตลกรุ่งๆเนาะโอ้โหงานการเนี่ยพี่น้องเอ้ยผมจะบอกว่า
เยอะแยะมาก
เมื่อก่อนคณะตูมตามเชิญยิ้มวิ่งเนี่ยวันหนึ่งก็ 7-8 ที่
ใช่ จริงๆครับ 7-8 ที่จริงๆแล้วก็ยืนพิงลำโพงกันแล้วเมื่อไหร่จะเลิกกันเนี่ย
เล่นยันตี 4 ตี 5 เล่นตลก
เออ ครับ
พี่ผมถามหน่อยผมก็ไม่รู้ผมอยู่กับพี่มาแต่ผมไม่เคยถามสักทีว่าพี่เป็นคนจังหวัดอะไร
กรุงเทพครับ
บ้านเกิดอ่ะ
กรุงเทพเกิดที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยครับ แล้วก็บ้านอยู่กรุงเทพแม่เป็นคนตลาดภูเป็นเพื่อนป่าต๊อก
ก่อนที่พี่จะมาเล่นตลกเนี่ย พี่เล่นละครมาก่อนหรือเปล่าใช่ไหม
พี่ทำงานอยู่กองถ่าย
ทำงานอยู่กองถ่าย
บริษัทดาราฟิล์มที่เป็นดาราวิดีโอทุกวันนี้ ล้างจานส่งรีเฟก ขยับขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับบอกบท ครับ
แล้วมาเล่นตลกได้ไงพี่
ผมก็ไปสมัครช่อง7รับ ช่อง7สีฝ่ายเทคนิค
อืม
sound engineer
อืม
แล้วก็มาดู ที่สาเหตุมาจูงเข้ามาดูรายการ ประตูดวงแซสตานาทีทองยุคนั้นนะครับแล้วก็พวกทีมเชิญยิ้มเข้ามาเล่น
อืม
ผมก็เลยมาเจอพี่เป็ด
ก็คือพี่ เป็นตลกคนเดียวที่ไม่ได้ย้ายวงเยอะ
ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยเขาไม่เอา
คืออยู่เริ่มต้นจากเป็ดเชิญยิ้มเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อยู่ที่เป็ดเชิญยิ้มแล้วก็มาคณะตัวเอง
ครับ ใช่
อ๋อ
แรกๆเขาเรียกลองงานไปเล่นกับพี่สีแดง
ยัง
และเพื่อน
คณะสีแดงและเพื่อน
ใช่
แต่ตอนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยก็คือตอนที่อยู่กับเป็ดเชิญยิ้ม
ใช่ครับ
คณะเป็ดเมื่อก่อนทุกคนจะมี character ของตัวเองหมดโดยการสร้าง
ครับ
character ก็มีอย่างพี่หนูเชิญยิ้มหรือว่าพี่หนูคลองเตยเนี่ยก็จะเป็นท่าเดินนกกระยาง
นกกระยางขาโกง
เล่นทางกระเทยประมาณนี้อย่างของพี่ก็จะเป็นเสียงพูดแบบ
ครับ เอ้ยสวัสดีครั
น้าเอมาจะเอมา
บ ไปเผา
อ่าพี่เล่นตลกนี่กี่ปี
โอ้20 กว่าปี30 ปีแล้วครับปี42ที่รับพระราชทาน
พี่อยู่คณะเป็ดเชิญยิ้มนี่เป็นยุคแรกเลยป่ะ
ก่อนอยู่กับพี่เป็ดนี่ สีแดงและเพื่อนสีแดงเด๋อ
อ๋อก่อนที่พี่จะมาอยู่กับพี่เป็ด
สีแดงเด๋อนี่4 ปี
อ่าไม่หมายถึงว่าคณะเป็ดเชิญยิ้มเนี่ยพี่อยู่ในยุคแรกเลยป่ะ
ยุครู้สึกจะยุคที่2แต่เป็นยุคแรกของหนูเชิญยิ้ม
อืม
เขาทำกันมาก่อนแล้วแต่เราไม่พูดถึงแต่ว่าถ้าพูดจริงๆแล้วเป็นยุคแรกคือหนูเชิญยิ้มผมจ๊ะเอ๋ขมิ้น
อ่า อ่า อ่า
พี่เป็ด5 คนบัวทอง6
บัวทองด้วยป่ะ
คน
ผมอยากให้พี่พูดถึงความประทับใจตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยยุคสมัยก่อนนะพี่
ความประทับใจนะครับผมคิดว่า แตกต่างกับยุคนี้มากสมัยก่อนนี่แตกต่างกันฮะระหว่างนี้ยุคนี้เศรษฐกิจเราไม่ได้ว่าใครแต่ว่า
มันแตกต่างกันยังไงพี่ อืม
งานน้อยมากและคาเฟ่ไม่มีแล้ว
อืม
ทุกคนจะดูตลกต้องดู YouTube
อืม
แล้วก็สมัยก่อนนี้โอ้โหดีใจนัดทุ่มหนึ่งไปงานนอก4 โมงเย็นเดี๋ยวนั่งเครื่องไปนู่นอีกแล้วคณะนี้
อืม
คือมันมีความประทับใจว่า เราได้ทำงานในสิ่งที่เราต้องการผมไม่คาดหวังว่าผมจะมีชื่อเสียงหรอกแต่ว่า
อืม
ทำไงได้ล่ะแฟนคลับ FC จากพี่หนูจากมาด้วยเรื่อยๆมันก็เลยดังไปทั้งคณะ
อืม
ตอน
ตอนนั้นถ้าจะพูดว่าเป็นยุคที่ใช้เงินไม่ทันผมว่าน่าจะถูกนะ
โอ้โห ครับ
เพราะว่าได้เงินสดกันมาใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วพอตื่นมาธนาคารปิดแล้วฝากไม่ทัน
ไม่ทันเลยไปไหนหมดไม่รู้
<laughs> ไปไหนหมดนี่หมายความว่าไง
<laughs> มันใช้กัน ก็คืนหนึ่งประมาณอย่างต่ำเลยนะอย่างต่ำนะ
นะ
4,000
อย่างต่ำเลยคือ
4,000 ต่อหนึ่งคืน
อ๋อคือมีรายได้เข้ากระเป๋าแน่ๆ
ต่อคน ได้แน่ๆต่ำสุด 2,000
อันนี้คือยุคสมัยก่อนนะเมื่อก่อนนะ
สมัยก่อนนะไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะครับ
หมายถึง30 20 30 ปีที่ผ่านมา
ใช่30 กว่าปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วชื่อตูมตามเชิญยิ้มเนี่ยตูมตามนี่ใครเป็นคนตั้ง
พ่อเด้อ
ตั้งเองเหรอ
ผมเอามาจากดาราเด็ก ที่เล่นเรื่องชีวิตเปื้อนฝุ่น
น้องอ๋อตูมตาม
น้องตูมตามคนนั้นที่เล่นเรื่องละคร ชีวิตเปื้อนฝุ่นผมก็โทรไปหาพี่ต้อยพี่ลาวัน คุณแม่ของตูมตามบอกผมขออนุญาตใช้ชื่อหน่อยนะครับ
ก็เป็นชื่อตูมตามเชิญยิ้ม
ทุกวันนี้
อืม
นี่แหละมาที่มาเนี่ยแล้วก็เสียงเหย เอามาจากพ่อสมพลกงสุวรรณท่านเสียชีวิตไปแล้วจากเรื่องตีใหญ่
อ๋อ อ๋อ
ผมทั้งนั้น
ก็คือไปเอา character เขามาเล่น
ใช่เอาชื่อเข้ามาแล้วก็เอาเสียงของพ่อสมพลมา
อืม อืม
เนี่ยจนทุกวันเนี่ยที่มานี่เปิดเผยรายการแรกนะฮะของเหลือเพราะว่ารายการอื่นเขาไม่ได้ถาม
เรื่องชื่อใช่ไหม
เรื่องชื่อเรื่องความเป็นมาของเสียง character อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาบวกกับการเล่น ผมจะซ้อมในห้องน้ำทุกวันกับกระจก แล้วใช้เสียงเนี่ยพูดเอ้ยไปไหนมาถ้าเราขำเสียงของเราเองได้ เก็บไปเล่นกับคนดู นี่คือพี่
อืม นี่คือที่มาที่ไปของชื่อตูมตามเชิญยิ้มนะครับแล้วพี่ผมถามชีวิตณปัจจุบันชีวิตของพี่เนี่ย
ครับ ชีวิตตอนนี้ใช่ไหมฮะ
สบายดีไหม
ก็ถามว่าสบายไหมสบายแต่ว่าเศรษฐกิจมันทำให้เราไม่สบาย
เศรษฐกิจทำให้ไม่สบายคือยังไงพี่
คือแบบหนึ่งตอนนี้งานตลกไม่มี
อืม
สองคาเฟ่ไม่มี
อืม
แล้วเราจะไปทำงานอะไรอายุเยอะแล้ว
อืม
ต้องหางานประจำทำ
เออ
นอกเสียจากว่า เราจะดิ้นรนไปในงานประจำแบบไหน
ก็มีละครเนี่ยพี่ก็ยังมีละครเล่นอยู่
ใช่ละครแต่ตอนนี้เราก็ไม่พูดถึงไม่ก้าวก่ายเขาเขาก็ยังไม่เรียก
ครับ อ๋อ
ยังนิ่งอยู่ฮะยังนิ่งอยู่ ก็ทนเอา
ก็คือ ตอนเนี้ยคือพูดง่ายๆงานคาเฟ่ก็ไม่มี
ครับ ไม่มี
ตลกก็ไม่ได้เล่นแล้วคณะไม่ได้ทำแล้วเหรอพี่
ไม่ได้เล่นแล้ว ไม่ได้ทำแล้วครับเพราะว่าไม่รู้จะไปเล่นที่ไหน
อืม อืมคาเฟ่มันไม่เหมือนเดิมมั้งพี่
ไม่มีไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
เออเขาไม่ได้จ้างเหมือนเดิม
ไม่มีแล้วมันทุบเป็นคอนโดไปหมดแล้ว
เออ
วิลล่าดาราพระรามเก้าธนบุรี ลาดย่า ทุบเป็นคอนโดไปหมดแล้ว
ก็เท่ากับว่าทุกวันนี้รายได้หลักพี่คือมาจากไหน
รายได้หลักเหรอครับก็บางที มีงานเล็กๆน้อยๆ สมมติว่า 3,000 4,000 แล้วก็เก็บแล้วก็แบ่งกับแม่บ้านไป แล้วก็เก็บไว้ใช้มั่งก็ประมาณสักกี่วันล่ะได้2,000ก็เก็บไว้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
นี่แหละที่มาของแล้วทุกวันเราต้องอยู่ให้ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ใช่พี่มันไม่เหมือนเดิมอะนะ
ไม่เหมือนเดิมครับไม่เหมือนเดิม 1,000%
เมื่อก่อนเนี่ยพี่จะติดใช้ของแบรนด์เนม
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง คนไหนใช้รถไม่เหมือนกันเนี่ยไม่ได้เลยคือมันแข่งแย่งกันเรื่องรถเรื่องความเป็นอยู่เสื้อผ้า ต้องใส่ยี่ห้อดังๆราคาแพงๆ
เพราะด้วยพี่เป็ดด้วยหรือเปล่า พี่เป็ดเขาจะเป็นคนที่แบบว่าคือน้ำหอมแต่งตัวต้องอะไรประมาณนั้นเขาต้องเป๊ะป่ะ
อ๋อ อ๋อด้านนั้นไม่ พี่เขาไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
เลยติดมาจากพี่เป็ดป่ะ
ได้ดู แล้วก็ได้เรียกว่า
อืม
เราจะไปขยับเหมือนเขาไม่ได้
อืม
เราต้องสมมติว่าแกใส่กางเกงรีวายเราก็ต้องรีวายด้วยเหรอไม่ใช่
คือที่พูดถึงพี่เป็ดคือเมื่อก่อนเนี่ยแกเคยพูดให้ผมฟัง
ต้องปรับให้ตลก
รายการอะไรหมดเขาบอกว่า พวกเราต้องดูดีต้องแต่งตัวดีไปเอาเงินเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวสะอาดสะอ้านอะไรประมาณนี้ไง
เรียบร้อยใช่ใช่ ครับเราก็ต้องทำให้คนดูเขาปลื้มมีความสุขกับพวกเรา
อืม
ครับ
พี่ล่าสุดเนี่ยผมได้ยินข่าวว่าพี่หนีไปบวช จริงป่ะ
คำว่าหนีไปบวชมันไม่ได้หนีฮะคือไม่สบายใจแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ก็พี่ไม่บอกใครเลยอะก็แสดงว่าพี่หนีสิ
ไม่หนีฮะบอกเป็นบางคน ที่เขาจะทำบุญแต่
นี่เพิ่งบวชไปเมื่อ ถึงเดือนยังนี่เพิ่งสึกออกมานี่ยังไม่ถึงเดือนเลยมั้ง
ยังไม่ถึง
ไปบวชทำไมอะพี่เพราะอะไร
ผมจะบอกให้ฟังว่าที่ไม่ได้บอกประกาศข่าวหรือสื่อสารทาง ทั่วๆไปเพราะว่าบวชให้คุณไพรัตน์สังวริบุตร ผู้ก่อกำเนิดตัวพี่เองมาจากดาราฟิล์ม
อ๋อ
ผมเกิดจากนั้นคือทำงาน และการไว้หนวดเนี่ยคุณไพรัตน์สังวริบุตรเป็นคนบอกให้ไว้ชั่วชีวิต
พี่ในฐานะพี่เป็นตลกรุ่นพี่ผมอยากให้พี่พูดถึง เด็กตลกสมัยเนี้ย วิธีการเก็บวิธีการ ออมวิธีการใช้เงินวิธีการเล่นวิธีการวางตัว
อ๋อ ก็ ผมบอกไว้นิดนึงเรื่องการเก็บปัจจัยเนี่ยก็ขอให้เล่นที่ไหนเราก็มีน้อยใช้น้อยมีมากใช้ก็แบ่งเก็บไว้ให้เห็นครอบครัวเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็อย่าหลงระเริงใน การพนัน
อืม
บุหรี่ไม่จำเป็นไม่ต้องสูบ
อืม
เหล้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกิน
อืม
ผมไม่สูบไม่ดื่ม
พี่ณปัจจุบันนี่คือพี่ยังอยากทำอะไรอีกไหม
ตอนนี้เหรออยากทำ
อืม
จะกำลังหางานอยู่ผมก็ ดูอยู่ครับว่าเราทางเราจะไปทางไหนและไหวไหมอายุเท่านี้เราทำได้ไหม
อืม
ตอนแรก จะไปเอารถขับแท็กซี่มันไม่ให้มันบอกผมอำ
หมายถึงอะไรจะไปรถขับแท็กซี่คือยังไง
ไปอู่รถ เพื่อนมันบอกเฮ้ย มันบอกผม
อำอะไร
อำโกหกไง
อำว่า
ว่าบอกเอาไม่เอาจริงแล้วมึงก็มาเอารถอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้ห่า
อ๋อคือ
จะไปเช่าจริง
พี่จะไปเข้าพี่จะไปขับแท็กซี่
ใช่
แต่เพื่อนไม่เชื่อ
หารายได้ มันไม่เชื่อไม่ให้
ทำไมอ่ะ
มันบอกมันโกหกหาว่ามึงก็มีงานอยู่แล้วมึงจะมาขับแท็กซี่ไอ้รายได้พิเศษถูกไหมล่ะมันจะช่วยค่ากับข้าวได้
ผมเหมือนกันนะผมไม่อายผมไม่ทำอันไหนที่มันได้มา ซึ่งเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมนะผมยอมทำทุกอย่าง
ใช่ใช่
ซื้อของเก่าขายของเก่าผมทำหมด
มีพี่ก็เก็บขวดขาย
ผมทำหมด
รถลุงมาแต่เช้านะเก็บขวดที่เขากินน้ำเปล่าขวดนึง
ขวดน้ำ
เออ
อ๋อ
ขายหลายโลแล้วก็เอาตังค์เนี่ยให้แม่บ้าน
อืม
ซื้อข้าว
เรารู้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ย เงินมันผ่านมือมาเยอะจริงๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วมันก็หายไป
ไม่รู้ไปวางไว้ไหน ตอนนี้ไม่รู้ไปวางไว้ไหน
<laughs> อืม
ต้องทนครับต้องทนมาก
อ๋อถือว่าไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่ทุกวันนี้ถือว่า
ลำบากไงแล้วก็ไม่เหนื่อยแต่ว่า
พี่ใช้คำว่าลำบากเลยเหรอ
ไม่ใช่ หมายความว่าใช้คำว่าเราต้องสู้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม
เราไม่ลำบากเราต้องต่อสู้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม อืม
ต้องสู้กับมัน
ณปัจจุบันลูกเต้าก็โตหมดแล้วนี่ใช่ไหมพี่
โตเป็นหนุ่มไปหมดแล้วคนโตก็ไปอยู่กับเป้
เป็นไฮล็อก
ไฮล็อกเป้
อ๋อไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
ก๊อฟ
อืม
กิฟก็ไปอยู่วิทไฮเปอร์
กิ๊บชวนชื่น อ่า
ไปอยู่กับวิทย์แล้วสบายแล้วมันหล่อ
แสดงว่าชีวิตปัจจุบันนี้ก็คือสิ่งที่อยากทำเมื่อกี้พี่บอกนะว่าอยากขับแท็กซี่
พอแล้วนี่เปลี่ยนแล้วฮะเปลี่ยนก็อยากจะถ้ามันมีกำลัง
อืม
ก็จะขายของ จะขายของบ้างอะไรเงี้ยแต่ก่อนเนี้ยที่ยุคก่อนโควิดเนี่ย
ครับ
ขายกุ้งเผา
ขายกุ้งเผา
ตุ้มตาม
อืม
ลูกสาวขาย เครื่องดื่ม
อืม
นี่เนี่ยขนมปังปิ้งอยู่ฝานะ
อืม อ๋อแล้วทุกวันนี้ได้ทำได้ขายอะไรไหมพี่
ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรฮะขายไปแล้วฮะเตา
อ๋อ โธ่เตาเอาไว้เป็น <coughs> ขายเครื่องทำมาหากินไปซะแล้ว
ขายแค่โอ้ลำบากมาก โอไมครอนเดลต้ามันมาสองอันเลยอ่ะ
โควิด
2 ปีกว่าแล้วเราจะอยู่ยังไงงานก็งดวันนี้ตูมตามไม่ต้องมาเล่นนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ของงดแล้วก็งานแต่งเจ้าสาวยังไม่แต่งครับเจ้าบ่าวยังไม่แต่ง
อืม
เลื่อนหมด
ช่วงโควิดนี่ถือว่าเหนื่อยไหมพี่ลำบากไหม
โอ้ คิดสั้นนะ คิดสั้นเลยนะพี่
คิดสั้น
คิดสั้นเลย
คิดสั้นยังไงพี่
กินยาเบื่อหนู
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงๆจริงๆไม่ได้โกงไม่ได้มาคอนเทนต์ยังอยู่ในถุงนั่นนะ
ช่วงโควิดเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
มันน้อยใจว่า งานแล้วก็มีแล้วก็ห่วงครอบครัว
อืม
ว่าจะต้อง หากินปกติมันหากินได้พอไปงานนี้ได้แล้ว 5,000 งานนู้นได้แล้ว
อืม
3,000 5,000 มันไม่มีเลย
อืม
แล้วเรามานั่งเกาะแกะกันอยู่กับเขาเหรอแล้วก็ลูกก็ต้องกระจายกันหมดเลย
อืม
เครียด มีอยู่วันเครียดมาก
เคยกินยา
จะกิน ไปซื้อมาแล้วเซเว่น
คือกินยาเพื่อจะฆ่าตัวตาย
ใช่ นี่เรื่องจริงรายการนี้รายการที่2รายการแรกที่ผมพูดกับโต๊ะหนูแหม่ม นี่รายการของเหลือที่2
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โอ้โห ไม่รู้จักเหรียญรายการที่10
อืม
ครับท่านผู้ชม
พี่เคยเล่าให้ลูกๆฟังไหมเนี่ยว่าพี่เคยฆ่าตัวตาย
ไม่เคย ไม่ เคย
ไม่เคยบอกใครเลย
ไม่เคย จริงๆไม่เคย
เนี่ยถ้าลูกๆมันได้ยินมันก็เสียใจอะนะ
ไม่มันไม่ได้เสียใจหรอกแต่ว่า มันก็คงจะนึกอะไรสักอย่างอะที่มันจะตอบกับเราอะ
อืม
แล้วเราจะไปโทรฮัลโหลมีตังไหมฮัลโหลมีตังไหมซื้อยาให้พ่อหน่อยละมีก๊อฟเคยช่วยค่ายามา กิฟเคยช่วยมาแต่ทีนี้เขาสองคนเนี่ยก็ทำมาหากิน
อืม
เราก็ไม่รู้อะไรได้ก็ได้มายังไงถูกไหมล่ะอยู่ๆไปขอไม่ใช่ มันไม่มีงานเดี๋ยวหาทาง
ยังไงถ้าพี่จะคิดอย่างนั้นนึกถึงผมก่อนนะอย่างน้อยผมเป็นน้องพี่นะคิดเผื่อมีอะไรได้คุยกันบ้าง
ไม่ มีอะไรไม่มีอะไร
ใช่ไหม เอออย่าไปคิดอย่างนั้นพี่
เพราะว่าตอนนี้มีพลังว่าได้หางานทำให้เราก็มองหันหลัง
อืม
โอ้ย5ชีวิตต้องหางานแล้วล่ะ
ดูแลสิ่งที่ดูแลอยู่ใช่ไหม
ใช่เราเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
อืม
ต้องดูแลเขาหลานมาอีก2คนก็ต้องก็ดูสภาพ วันๆก็นั่งแต่กดอย่างเดียวไอ้2ตัวนะมันก็คลายเหงาไปได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันมีพลังเราต้องดูหลาน แม่บ้านก็ทำไปรีดผ้าส่งตามนู้นตามนี้เขาก็รายได้เขา
อืม
ไม่เคยไปนั่นเขาก็ซื้อหาให้กินแม่มีเนี่ยอย่างไปร้องเพลง
อืม
มีอะไรได้แล้วก็แบ่งไปให้ลูก
อืม
นี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเรา คือเรามีพลังตรงที่ว่าเราทำงานกันดีกว่า
อืม
เรื่องอื่นตัดไปก่อนหลังจากบวชมาแล้วมันสบายใจ สบายใจไม่งั้นพี่บวชยาวเลย
คือ อืม
ถ้าไม่คิดถึงไอ้พวกนี้นะ
อืม
ยาวแน่เหมือน
บวชกี่วันพี่
18 วัน
ช่วงโควิดไม่ใช่เฉพาะอาชีพพวกเราพี่ทุกสาขาอาชีพเดือดร้อนกันหมดแหละนะครับแล้วก็มีคนที่คิดเหมือนพี่ว่าผมเคยไปสัมภาษณ์หลายๆคนบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยแทบอยากจะฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นแล้วนะครับบทเรียนที่ผ่านมาก็คือช่วงโควิดต่อไปนี้เราผ่านไอ้โควิดมาได้เนี่ยเราไม่ต้องไปคิดฆ่าตัวตายแล้วเราต้องสู้มันต่อไป
เดือดเดือดเดือด บท โควิดมันเหมือนครูบาอาจารย์ที่ทำให้เราต้องหลังจากนั้นเราต้องสู้กับมัน
ใช่
ปัญญามีพลังแล้ว
อืม
มันคงไม่มาแล้วล่ะฮะ
อืม
ถ้ามาอีกนี้ก็ไม่ต้องมาอยู่แล้วล่ะโลกมนุษย์
ไม่แน่นะ หลังปีใหม่หลังเขาดาวนี่ไม่แน่นะอาจจะประกาศใหม่ก็ได้ว่ามันมาแล้วเพราะตอนนี้ก็คือก็ต้องระมัดระวังด้วยนะโควิดยังไม่หนีจากพวกเรานะครับ
เออ เออ ยัง
อย่าไปคิดว่ามันแค่ไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ
แรงด้วย แรงด้วย
อย่างน้อยก็ช่วยตระหนักกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ใช่
ตอนท้ายนี่อยากจะให้พี่พูดให้กำลังใจกับแฟนคลับคนที่กำลังท้อกำลังถอยเหมือนที่พี่ คิดฆ่าตัวตายเนี่ย บางคนอาจจะมีเหมือนพี่
ก
พี่ให้กำลังใจเขาหน่อยพี่จะให้กำลังใจ็แบบไหน
FC ของ เหลือเฟือ Channel นะครับทุกท่านที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับผมฝากไว้นิดหนึ่งฝากไว้นิดเดียวแต่มันมีความหมาย
ครับ
อย่าคิดสั้นแล้วก็ สู้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น
อืม
ผมเป็นกำลังใจคนหนึ่งแหละเพราะว่ามันผ่าน สิ่งเลวร้ายมาแล้วเพราะฉะนั้น ขอให้วิงวอนนะครับขอให้สู้ต่อไป สู้ต่อไปทาเคชิ <laughs> อย่าถอย
สู้อย่าถอย อืม
นะครับแล้วก็ มีอะไรก็ทำไปหาเราคิดอย่างเดียวว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ก่อเกิดกับครอบครัวอย่าคิดสั้นอย่าโดดสะพานอย่ากินยาฆ่าตัวตายไม่เอาแล้วจบ
อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง
คิดใหม่เปลี่ยนใหม่กว่าเราจะเกิด่มาได้
ใช ใช่
อืม
คนหลังไม่สบายนะถ้าท่านตาย
อืม
คิดอย่างนี้เพราะว่าเขาลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากไว้นี่นะฮะกระท่อมอย่าไปกินนะฮะไม่ดี
<laughs> ขอกระท่อม ผมไม่รู้ละ
น้ำกระท่อม
สิ่งไหนดีเราก็เก็บไว้อันไหนไม่ดีเราก็อย่าไปจำอย่าไปเก็บมันไว้ในใจ
ใช่ ใช่ใช่
พี่ถ้าเกิดว่า มีคนอยากจะให้พี่ไปโชว์ตัวไปเล่นตลกทุกวันเนี่ยยังไปไหมรับงานไหม
ไปพี่ก็ไปเนี่ยสภาพเนี้ยได้อยู่แล้ว
รับงานอยู่นะ
รับ
ติดต่อพี่ยังไงติดต่อพี่ยังไง
0985542499 ครับเบอร์เดียว
ตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าอยากให้พี่ตูมตามเชิญยิ้มไปรับใช้ในงานต่างๆ
ครับผม
จะไปเล่นตลกทอล์กโชว์คนเดียวก็ได้
ยินดีครับ ทางเนี้ยไปอยู่แล้วล่ะไม่ขำจะไม่แตะสักสลึงหนึ่ง
ถ้าขำเอาขำละ5 บาทเอาไหม
ไม่เอา5 บาทเพิ่มนิดนึง
<laughs> วันนี้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาหาพี่ตูมตามเชิญยิ้มนะครับมาให้หายคิดถึงนะครับในยุค 90 นะครับใครที่เคย
ยังอยู่ฮะยังอยู่ไม่ไปไหน ยังไม่ตายไปจากไหน
ยืนยันอีกครั้งให้แฟนคลับสบายใจพี่ว่าทุกวันนี้
ยังอยู่ครับ
คือ สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรงครับ
ชีวิตปัจจุบันคือสบายดี
มาตรฐาน สบายฮะไม่ต้องสบายมากเอากลางๆไม่เอาแล้ว
สบายดี ไม่คิดฆ่าตัวตายอีกแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วกลัว
<laughs> กลัวการตายใช่ไหม
<laughs> กลัวกันตาย
ไม่ใช่หรอกกลัวไม่ได้เกิดอีกที
<laughs> ไม่รู้จะไปเกิดไหนก็ไม่รู้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆนะที่ให้ผมมาเยี่ยมบ้านแล้วก็มาเยือนมาพูดคุยกัน
ยินดียินดี ผมก็ภูมิใจภูมิใจ
วันนี้ไม่มีส้มตำนะไม่มีกับข้าวปกติไปไหนมันจะมีส้มตำมา
ครับธรรมดามีกุ้งเผาท่านี้ขายเตาไปแล้ว
มาช่วยขายเตาไปแล้ว
ขายเตาแล้วก็ขายถังแก๊สไปแล้ว
ขายเครื่องทำมาหากินของตัวเองไปแล้ว
เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่
เดี๋ยวซื้อใหม่
กำลังวางแผน
คอยดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าพี่ต้อยทำอาชีพอะไรขายอะไรก็คอยอุดหนุนจุนเจือกันไป
ครับ
พวกเราวันนี้ขอบคุณพี่มากๆแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่เลย
ครับ ครับผม
<coughs> ขอพรจากพี่หน่อยปีใหม่แล้ว
ก็ขอธรรมดาหรือขอแบบเสียงนั้น
เอาแล้วแต่เสียงแบบเอาเสียงเอาอวยพรแบบเสียง
เอ ย
เสียงยืดนะ
ขอให้คุณเหลือเฟือจงมีความสุข
เอาเสียงปกติดีกว่า
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยตลอดชีวิตนะครับขอให้รายการปังๆครับ
สาธุขอสวัสดีปีใหม่พี่ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับปีใหม่นี้ปี 2567 เนาะพี่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนครับสองสิ่งสองอย่างที่อยากจะให้ก็คือให้ แฟนคลับแล้วก็ FC ทุกคนนะครับ ที่คอยกด Subscribe ให้พวกเรามาตอนนี้ยอดก็เดี๋ยวจะฉลองกันแล้วครับ 500,000 ซับไปแล้วนะครับขอบคุณมากๆที่คอยติดตาม แล้วก็คอย support ช่องพวกเรามาตลอดนะครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
มีเงินมีทองคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนขอให้คนไทยร่ำรวยแข็งแรงแข็งแรงทุกๆคน
แล้วก็อย่าลืมประเทศไทย
ครับผมรักกันมากๆครับพวกเรารักกันไว้นะครับโรคภัยไข้เจ็บมันมา
ครับ
เยอะตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรมันจะมาโควิดก็ผ่านมาแล้ว
อืม
อันไหนที่เราผ่านมาแล้วก็ขอให้มันผ่านไป
ครับ
นะต่อไปนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของพวกเราคนไทยด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ต้อยที่ให้ผมมาเยี่ยมบ้านขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมครับผมครับผม
เอาฝากไปด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับนี่คือแพลตฟอร์มของเหลือเฟือ Channel นะครับนี่เพจ YouTube แล้วก็ TikTok ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
มาเยี่ยมเยียนพี่ต้อยที่นี่คือเขาเรียกว่าซอยวัดทองใช่ไหมพี่
กรุงซอยวัดทอง
ซอยวัดทองวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ